ท่านทั้งหลายครับ ในตลอดประวัติศาสตร์เราเผชิญหน้า กับความจอมปลอมที่ปกคลุมโลกนี้อยู่ ดังนั้นศาสนาทั้งหลายจึงปรากฏขึ้น เพื่อปูทางไปสู่ความแท้จริงในอนาคต ซึ่ง ศาสนาทั้งหลายนั้นล้วนกล่าวถึงยุคต่อไป ยุคที่มนุษยชาติจะ เข้าใจถึงความแท้จริงของชีวิต แล้วยุคต่อไปดังกล่าวนั้นคืออะไร ท่านทั้งหลายครับ ท่านจะต้องรู้ว่าเมื่อความแท้จริงปรากฏ ความมืดมนก็จะสลายไป นั่นคือความหมายของยุคต่อไป สิ่งที่ถูกค้นพบในเวลาปัจจุบันก็คือหลักการในการสร้างสรรค์ ที่ใช้เชื่อมโยง ความเป็นมาของทุกสิ่ง รวมถึงการเกิดของเราทุกคนด้วย เมื่อท่านเห็นภาพเหล่านี้ ภาพเหล่านี้เชื่อมโยงไปสู่ความแท้จริงของชีวิต ท่านทั้งหลายครับ นี่คือข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงประการแรกก็คือเราทุกคนนั้น ล้วนเกิดมาจากพ่อแม่ ซึ่ง เมื่อเราย้อนกลับไปก็จะปรากฏว่ามีพ่อแม่มากมายมหาศาล นี่คือข้อเท็จจริงที่เราไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ ท่านที่รักทั้งหลายครับ มันมีหลักการในการสร้างสรรค์ที่ผู้สร้างใช้สร้างทุกสิ่ง รวมถึงชีวิตของเราทุกคน ถ้าหากมนุษยชาติไปถึงความจริง ในเรื่องเหล่านี้ เราทุกคนจะสามารถแก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษยชาติอย่างแท้จริง หลักการในการสร้างสรรค์คือสิ่งที่สมบูรณ์ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจความแท้จริงที่สมบูรณ์แล้ว นั่นหมายความว่าเราไปสู่หนทางแห่งอิสรภาพอย่างแท้จริง ไม่เพียงแค่ศาสนาเท่านั้นวิทยาศาสตร์เองก็ตามหาความหมายของชีวิตเช่นกัน แต่สิ่งที่ คู่ขนานกันมาก็คือ ความโต้แย้งและการถกเถียงกัน ในเรื่องของความเชื่อ ท่านทั้งหลายครับ ความเชื่อนั้นมีมากมาย แต่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ถ้าหากมนุษยชาติมาถึงความจริงแล้วการถกเถียงทั้งหลายจะยุติลงอย่างแท้จริง ในทุกๆความเชื่อของมนุษยชาตินั้น คือเชื่อในเรื่องของความดีและความชั่ว ซึ่ง ในศาสนาต่างๆเรียกว่าสวรรค์และนรก ท่านที่รักทั้งหลายครับ แท้จริงแล้วในตลอดเส้นทางการต่อสู้ของมนุษยชาติ ก็คือการนำมนุษย์ออกจากความชั่วไปสู่ความดี หมายถึงออกจากนรกไปสู่อาณาจักรสวรรค์นั่นเอง ท่านที่รักทั้งหลายครับ ทุกศาสนานั้นล้วนกล่าวถึงยุคต่อไป ยุคที่มนุษยชาติจะค้นพบอาณาจักรสวรรค์อย่างสมบูรณ์ นั่นคือสิ่งที่ทุกศาสนาล้วนกล่าวถึงเป้าหมายเหล่านั้นอย่างสิ้นเชิง ท่านที่รักทั้งหลายครับ เรากำลังกล่าวถึงยุคต่อไป ยุคที่มนุษยชาติจะเข้าใจถึงรากฐานของชีวิตของตัวเองอย่างสมบูรณ์ นั่นคือเป้าหมายสำคัญ ข้อสรุปที่สำคัญก็คือ สวรรค์นั้นก็คือความแท้จริง ส่วนนรกนั้นก็คือความจอมปลอม มนุษยชาติทั้งมวลนั้นล้วนติดอยู่ในสังสารวัฏหรือความจอมปลอมนั่นเอง เมื่อมนุษย์เข้าถึงความแท้จริงแล้ว ความจอมปลอมทั้งหลายก็จะสลายไป นั่นคือความหมายของอาณาจักรสวรรค์ เรามาดูกันว่าอะไรคือความแท้จริงดังกล่าวนั้น ภาพ Family Network นี้คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้เพื่อที่จะเข้าใจถึงความแท้จริง ภาพเหล่านี้คือความแท้จริงของชีวิต ซึ่งทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากพ่อแม่ ซึ่งมีพ่อแม่ต่อๆกันมามากมายมหาศาล ก่อนที่ทุกคนจะเกิดขึ้นมาเพียงหนึ่งชีวิต มันจะต้องมีพ่อแม่มากมายมหาศาลเหล่านี้ นี่คือข้อเท็จจริงที่ทุกคนสามารถที่จะพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง มันไม่มีสิ่งใดที่จะโต้แย้งความแท้จริงเหล่านี้ได้ นี่คือความจริงข้อแรกที่เราทุกคนจะต้องเข้าใจร่วมกัน ซึ่งในที่สุดแล้วมนุษยชาติจะเข้าใจความแท้จริงเหล่านี้ที่เสมอกัน เรามาดูรายละเอียดกันมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่คุณพ่อซันเมียงมูนค้นพบก็คือฐานสี่ตำแหน่งนี้ ฐานสี่ตำแหน่งนี้คือรากฐานของการสร้างสรรค์ของทุกสิ่ง รวมถึงชีวิตของเราทุกคนด้วย เรามาดูความหมายของฐานสี่ตำแหน่งนี้นะครับ ฐานสี่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งแรกนี้คือจุดเริ่มต้น ซึ่งแบ่งออกมาเป็นบวกเป็นลบ หรือเป็นซ้ายเป็นขวานี้ ถ้าในมนุษย์เราก็คือเป็นชายและเป็นหญิง ในสรรพสิ่งทั้งหลาย และในสัตว์ก็คือตัวผู้กับตัวเมีย เมื่อมีการปฏิสนธิหรือการผสมพันธุ์ ผลลัพธ์ก็เกิดมา นี่คือหลักการแห่งการสร้างสรรค์ นี่คือความหมายของ ฐานสี่ตำแหน่ง ซึ่งถูกเรียกว่าหลักการแห่งการสร้างสรรค์ หลักการแห่งการสร้างสรรค์นั้นคือสิ่งที่ถูกใช้ในการสร้างสรรค์ทุกสิ่ง ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสูตรแห่งชีวิตของเรา เราทุกคนนั้นเกิดมาจากสูตรเดียวกัน นี่คือพลังแห่งความแท้จริงที่อยู่เหนือความมืดมนทั้งหลาย เมื่อมนุษยชาติอยู่เหนือความมืดมน นั่นหมายความว่าอาณาจักรสวรรค์ได้เริ่มต้นขึ้น ท่านทั้งหลายครับ สิ่งที่ท่านจะต้องเข้าใจก็คือ คุณค่าของความรัก ชีวิตและสายเลือด ซึ่งเป็นหลักการในการสร้างสรรค์ เราทุกคนจะต้องเข้าใจประเด็นเหล่านี้ อย่างชัดเจน และดำเนินชีวิตเพื่อการพัฒนาคุณค่าของความรักชีวิตและสายเลือด ซึ่งหมายถึงคนสองคนจะต้องร่วมกันรับผิดชอบ เพื่อที่จะสร้างคุณค่าของความรักชีวิตและสายเลือด ที่จะขยายต่อไปในอนาคตโดยผ่านลูกหลานนั่นเอง เมื่อมนุษยชาติ ทั้งหมดเข้าใจตรงกันแล้ว ปัญหาทุกปัญหาของมนุษยชาติจะได้รับการแก้ไขอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นสิ่งที่เรียกว่านรกนั้นจะสลายหายไป มันจะเหลือสิ่งที่เรียกว่าอาณาจักรสวรรค์ มนุษยชาติทั้งมวลจะร่วมกันครอบครองอาณาจักรสวรรค์ ไม่ว่าเบื้องหลังของทุกคนจะเชื่ออย่างไรก็ตาม แต่ทุกคนจะจำนนต่อความแท้จริงที่อยู่ตรงหน้า นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมทุกศาสนาจึงกล่าวถึงยุคต่อไป ซึ่งทุกศาสนานั้นล้วนกล่าวถึงเป้าหมายเดียวกัน ก็คืออาณาจักรสวรรค์นั่นเอง ท่านที่รักทั้งหลายครับ ถ้าคำสอนในอดีตนำมนุษย์ไปสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ พระศาสดาทั้งหลายก็คงไม่กล่าวถึงยุคต่อไป นี่คือข้อเท็จจริงที่เราจะต้องพิจารณา นี่คือความหมายที่พระศาสดาทั้งหลายกล่าวถึงอาณาจักรสวรรค์ ที่มนุษยชาติจะร่วมกันครอบครองในอนาคต ก็คือเวลาปัจจุบันนี้นั่นเอง นี่คือจุดเริ่มต้น ของยุคใหม่ ยุคที่มนุษยชาติจะเข้าใจถึงรากฐานของชีวิตอย่างแท้จริง แล้วเจอกัน ที่ช่อง Understand Point Understand Together นะครับ